หนาวนี้ทริปนี้พาคุณผู้ชมออกเดินทางอีกแล้วค่ะ ทริปนี้พาคุณผู้ชมไปที่อุทยานแห่งชาติภูหมูที่อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารค่ะ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมอุทยานแห่งชาติภูหมูก็จะมีหมูหนึ่งตัวให้เราได้เห็นนะคะ เย้มาถึงแล้วค่ะ นี่คืออุทยานแห่งชาติภูหมูค่ะคุณผู้ชม
บรรยากาศหน้าหนาวก็จะประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม กางเต็นท์รับลมหนาว ชิลๆชิคๆกินหมูกระทะอร่อยฟินเวอร์เลยค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะคุณผู้ชมวนอุทยานแห่งชาติภูหมูค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอนิคมคำสร้อย แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัวนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาตั้งแคมป์แล้วก็มารับลมหนาวในช่วงฤดูหนาวบรรยากาศนี่คือดีมากๆค่ะคุณผู้ชม และมีดอกไม้ให้ถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะสำหรับที่อุทยานแห่งชาติภูหมูค่ะคุณผู้ชม นอกจากนี้ยังมีผาพบรักนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาชมพระอาทิตย์ตกดินค่ะคุณผู้ชมเข้ามาได้เลยที่ผาพบรักต้องบอกว่าบรรยากาศสวยมากค่ะ เอาละค่ะว่าแล้วเราก็พาคุณผู้ชมออกเดินทางเลยค่ะคุณผู้ชม โดยวนอุทยานแห่งชาติภูหมูนี่นะคะคุณผู้ชมก็ตั้งอยู่ที่อำเภอนิคมคำสร้อย ที่จังหวัดมุกดาหารก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของอุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัวค่ะคุณผู้ชม และในส่วนของการเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็ง่ายๆเลยเข้ามาที่อำเภอนิคมคำสร้อย เดินทางออกมานะคะ ประมาณไม่ถึง 5 กิโลเมตรนะคะคุณผู้ชมก็จะถึงแล้วค่ะ แล้วก็ทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูหมูก็ไม่ได้คดเคี้ยวอะไรมากมายนะคะ ขับรถขึ้นแบบสบายๆมากเลยค่ะ ไม่ได้ชันจนเกินที่เราไม่สามารถจะขึ้นได้ แล้วก็ทางขึ้นนะคะก็ถือว่าดีมากๆเลย เพราะว่าในส่วนของทางอุทยานนะคะเขาก็จะมีถนนให้เราขับรถขึ้นไป แล้วก็ไปจอดรถบนภูหมู นั่งชมวิวชิคๆกับธรรมชาติสุดฟินได้ในช่วงหน้าหนาวค่ะ
ขึ้นมาด้านบนนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับอุทยานแห่งชาติภูหมูนะคะ ก็เส้นทางนะคะก็จะมีผาระเบียงตะวัน ผาพบรัก ผาหินสงบค่ะ แล้วก็ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนนะคะสำหรับใครที่อยากจะเดินทางมาตั้งแคมป์ที่นี่แนะนำเลยค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศนี่คือดีมากเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ วันนี้ไปเช็คอินกันก่อนที่ผาระเบียงตะวัน แล้วจะพาคุณผู้ชมไปที่ผาพบรักค่ะคุณผู้ชม เก็บพระอาทิตย์นะคะ ลาลับขอบฟ้าหรือว่าพระอาทิตย์ตกดินไปพร้อม ๆ กันสำหรับทริปภูหมูที่อำเภอนิคมคำสร้อยค่ะ
จุดแรกที่EsanZap Today พาคุณผู้ชมมาก็คือที่ผาระเบียงตะวันนะคะคุณผู้ชมเราก็จะได้เห็นในส่วนของบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติภูหมูทั้งหมด ซึ่งจุดนี้ค่ะจะเป็นจุดลานกางเต็นท์จะเป็นจุดแคมปิ้งนะคะ พักผ่อนชิลๆรับวิวเขาค่ะ แล้วก็เป็นผาระเบียงตะวัน ที่ภูหมูอุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัวที่จังหวัดมุกดาหาร เที่ยวหน้าหนาวก็ ถือว่าชิลฟินสุดๆนะคะ เพราะว่ามีดอกไม้มีบรรยากาศมุม 360 องศาเลยค่ะคุณผู้ชม ให้เราได้ทอดสายตาเหมือนกับว่าเราได้มาพักผ่อนจริงๆ และบรรยากาศลมหนาวกระทบไหลเรามากระทบหน้าเรามา บอกได้เลยว่าบรรยากาศนี่คือฟินสุดๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ EsanZap Today พาคุณผู้ชมมาที่นี่นะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวเขามานั่งกินหมูกระทะนะคะ มาชมดอกไม้ มาเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจรวมไปถึงการถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสวยๆค่ะ หน้าหนาวนี้ต้องบอกว่ามีสีสันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็สีสันเสื้อกันหนาวนี้คือสีสันสดใส สีแดง สีเหลือง อู้เยอะแยะมากมายค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ใครที่อยากจะกางเต็นท์เขาก็มีลานกางเต็นท์ให้ด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าใครอยากแคมปิ้งนะคะสำหรับการพักผ่อนจริงๆ แล้วก็มาตั้งแคมป์มาแคมปิ้งที่นี่นะคะ ค่าเข้าอุทยาน 2 คนก็ 40 บาท ค่ายานพาหนะนะคะก็คือคันละ 30 บาท ส่วนค่ากางเต็นท์ 30 บาทค่ะ แล้วก็จะมีพวกค่ามาม่าค่าอาหารต่างๆ ที่เขามีขายของทางอุทยาน เขาก็มีบริการนักท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าใครอยากจะมาตั้งแคมป์นะคะ กางเต็นท์ที่อุทยานเขาก็จะมีค่ากางเต็นท์ใน30 บาท ค่ายานพาหนะในการจอดรถใน30 บาท แล้วก็ค่าเข้าอุทยาน 2 คนก็คนละ 20 บาทก็ 40 บาทค่ะสำหรับการเดินทางมาที่นี่ แต่วันนี้นะคะเราไม่ได้มาตั้งแคมป์นะคะ เรามาพักผ่อนค่ะ กินบรรยากาศชมบรรยากาศแบบฟินๆ ชิคๆชิลๆอีกสักครู่นะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมไปที่ผาพบรักชมพระอาทิตย์ตกดินลาลับขอบฟ้าค่ะ นักท่องเที่ยวเขาก็มาแคมปิ้งนะคะ กินหมูกระทะอุ้ยน่ารักมากเลย มาดูที่ผาระเบียงตะวันที่ภูหมูค่ะ อันนี้จะเป็นจุดไฮไลท์นะคะ แล้วก็เป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวส่วนมาก ก็จะมาชมวิวที่จุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็จะมองเห็นวิวนะคะของภูหมูเนี่ย 360 องศาเลยนะคะ และนักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้ ใครที่อยากจะวางแผนโปรแกรมเดินทางท่องเที่ยวที่ภูหมูก็มาได้เลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจะมีลานกางเต็นท์ให้เราได้แคมปิ้งนะคะ ห้องน้ำสะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวไปดูคุณผู้ชายกันก่อนค่ะ
<laughs> ไปหาพบรักเหรอ เป็นไงบ้างคะ
หนาวสิ
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะ
อากาศหนาวมากเลย
<laughs> เย็นสดชื่นใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เย็นนะสิหนาว
มาถึงทั้งทีนะคะนันก็อยากจะเก็บบรรยากาศสวยๆที่ภูหมูมาฝากคุณผู้ชมต้องบอกว่าวันนี้ลมแรงมากๆเลยแล้วก็หนาวสุดๆด้วยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าอุ้ยขึ้นมาที่ภูหมูนี้บอกเลยว่าประทับใจสุดๆเลยค่ะเย้สุดยอดเลยอากาศนี่คือดีมากๆเก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมค่ะที่นี่คือภูหมูนะคะอยากจะมากางเต็นท์หรือว่าแคมปิ้งชิลๆก็มาได้เลยค่ะคุณผู้ชมที่ผาระเบียงตะวันนะคะคุณผู้ชมก็จะมีระเบียงให้เราเดินออกไปชมวิวได้ 360 องศาต้องบอกว่าวิวนี่คือสวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่คือดีสุดเลยและที่สำคัญนะคะ ธรรมชาติแล้วก็วิวเขารวมไปถึงที่อุทยานแห่งชาติภูหมูคือเลิศสุดเลยค่ะ
อีกหนึ่งจุดนะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปดูก็คือผาพบรักค่ะ ซึ่งผาพบรักนะคะ เราก็สามารถไปชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินลาลับขอบฟ้าได้ ต้องบอกว่าบรรยากาศนี้คือสวยมากๆเลย แต่ว่าผาพบรักเนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนมากเขาก็จะไปชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ชิลบรรยากาศที่ผาระเบียงตะวัน แต่ผาพบรักก็จะมาดูในช่วงของพระอาทิตย์ตกดินเท่านั้น แต่บอกเลยว่าบรรยากาศนี่คือชิลแล้วก็ชิคสุดๆเลยค่ะ บรรยากาศนี่ความเป็นส่วนตัวนี่คือสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม
พ่อหันมาสิ ถ่ายภาพพ่อแหละ
จุดชมวิวที่ผาพบรักนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากมองไปไกลๆเราก็จะเห็นเป็นทุ่งกังหันลมของอำเภอนิคมคำสร้อยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็บรรยากาศคุณผู้ชมสามารถเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มานั่งชมพระอาทิตย์ตกดินได้นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะในช่วงนี้นะคะที่ EsanZap Today ไปหรือว่าน้องนันไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงวันอาทิตย์ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะเดินทางกลับแล้วบรรยากาศก็จะเป็นส่วนตัวนิดนึงค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ใช้เวลานั่งอยู่ที่นี่นะคะ ในส่วนของการชมพระอาทิตย์ตกดินนี่คือดีมากๆเลยค่ะ ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ที่ผาพบรักค่ะคุณผู้ชม ผาพบรักนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมเดินทางนะคะ มาท่องเที่ยว แล้วก็มาชมพระอาทิตย์ตกดิน ต้องบอกว่าบรรยากาศนี่คือดีมากๆเลยนอกจากผาพบรักนะคะที่ภูหมูแล้ว แล้วก็มีผาระเบียงตะวันแล้วก็ยังมีในส่วนของบรรยากาศในที่ต่างๆของอำเภอนิคมคำสร้อยให้คุณผู้ชมไปเก็บบรรยากาศสวยๆได้ ถ้าหากจะอยากมาท่องเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาพักผ่อนจริงๆหลีกหนีจากความวุ่นวายก็แนะนำเลยค่ะคุณผู้ชมที่ภูหมูนะคะอุทยานแห่งชาติภูหมูที่อำเภอนิคมคำสร้อยหากคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารเดินทางออกมาก็ประมาณ 20-30 กิโลเมตรนะคะแล้วก็ถ้าหากอยู่ที่นิคมคำสร้อยก็ไม่ถึงประมาณ 10 กิโลเมตรก็สามารถเดินทางมาที่ภูหมูได้ ในส่วนของภูหมูก็จะมีผาระเบียงตะวัน ผาพบรัก แล้วก็จุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย จะมาในช่วงของฤดูหนาว ฤดูฝนนะคะ หรือว่าจะเป็นช่วงของการพักผ่อน ถ้าหากเราอยากจะมาพักผ่อนชิลๆหรือว่าเก็บบรรยากาศสวยๆ ก็มาได้นะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่อุทยานที่นี่นะเขาน่ารัก แต่ว่าในส่วนของการมาที่นี่นะคะเขาก็จะมีค่าเข้าอุทยานนะคะ คนละ 20 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมก็สามารถจ่ายแล้วก็ขึ้นมาข้างบนได้นะคะคุณผู้ชม บรรยากาศนี่คือดีมากเลยบอกว่าวันนี้คือฟินสุดเลยค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็นั่งชมบรรยากาศไปแล้วก็พี่ที่อำเภอนิคมคำสร้อยนะคะ ที่เป็นพี่ที่อยู่ที่อำเภอนิคมคำสร้อยเขาบอกว่าถ้าอยากจะได้บรรยากาศดีๆต้องไปที่อ่างเก็บน้ำนิคมคำสร้อยค่ะ
ที่สวยๆน่ะ ภูน้ำฟ้าก็สวย มันจะอยู่ระหว่างร่องเขาถ้าภูน้ำฟ้า
อ๋อ
แต่ถ้าไป ที่ทำการวนอุทยานดงมันอีเนี่ย ที่เป็นลานกลางเต็นท์เขาเนี่ย
ครับครับ
ชมอยู่บนลานกลางเต็นท์ก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าจุดที่ถ่ายรูปออกมาสวย
ทันไหมเนี่ย
มันมีน้ำด้วยไง
อ๋อมันสะท้อนน้ำ
มันมีทั้งน้ำและภูเขาน่ะ
เออเออ
เราสองคนก็ขอบพระคุณข้อมูลจากพี่เขามากๆนะคะ แต่ว่าไปไม่ทันค่ะ เดี๋ยวทริปหน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่อ่างขี้เหล็กนะคะ หรือว่าอ่างเก็บน้ำนิคมคำสร้อยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเอาละค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะ เราสองคนก็พาคุณผู้ชมเดินทางมาท่องเที่ยวที่วนอุทยานแห่งชาติภูหมู ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัวค่ะคุณผู้ชม และอุทยานแห่งชาติภูหมูตรงนี้ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอนิคมคำสร้อย เส้นทางในการเดินทางมาง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมเดินทางมาจากจังหวัดมุกดาหาร หรือว่าจะเดินทางมาจากที่ไหน แต่ว่าเราต้องเข้ามาตัวที่นิคมคำสร้อย หรือว่าเราจะปักเป็น GPS มาก็ได้ค่ะ ในส่วนของการเส้นทางนำทางก็จะพาเรามาถึงภูหมูค่ะคุณผู้ชม ที่นี่นะคะก็จะมีค่าบริการในการเข้าอุทยานคนละ 20 บาท ค่าจอดรถ 30 บาทค่ะ ถ้าหากจะมากางเต็นท์ก็เต็นท์ละ 30 บาทนะคะคุณผู้ชม มีในส่วนของอาหารเครื่องดื่มนะคะ ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่างดใช้เสียงตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป ใครที่อยากจะมาตั้งแคมป์นะคะ หรือว่ามาพักผ่อนชิลๆมากางเต็นท์เขาก็จะมีจุดกางเต็นท์แล้วก็บริเวณในส่วนของการกางเต็นท์ให้ แล้วก็จะได้ชมบรรยากาศวิวเขาที่ผาระเบียงตะวัน แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินที่ผาพบรักค่ะคุณผู้ชม ที่นี่คือในส่วนของการท่องเที่ยวทั้งหมดในการเก็บตะวันลาลับขอบฟ้านะคะ แล้วก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะคุณผู้ชมตอนเช้า ที่อุทยานแห่งชาติภูหมูใครอยากมาก็มาได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นันอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหมูที่จังหวัดมุกดาหารอำเภอนิคมคำสร้อย บรรยากาศนี่คือดีมากๆเลยค่ะ อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ หากนักท่องเที่ยวท่านไหนที่อยากจะเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหาร แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศ อากาศเย็นๆ เข้าสู่ในส่วนของช่วงฤดูหนาวช่วงนี้นะคะ ก็มาได้เลยที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ ที่นี่ภูหมูค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝากแล้วนะคะสำหรับใครวางแผนโปรแกรมเดินทางท่องเที่ยว อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำแล้วก็ควรที่จะมาเช็คอินที่นี่อุทยานแห่งชาติภูหมูที่จังหวัดมุกดาหารอำเภอนิคมคำสร้อยทริปนี้EsanZap Today ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย